สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ทุกคนนะคะ คุณครูสุริยพรเพชรม่อมนะคะ มาเจอกันอีกแล้วในสัปดาห์นี้ จากที่นักเรียนได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ แบบฝึกหัดทั้งหมดก็ได้พอสมควรแล้วนะคะ มาวันนี้คุณครูจะให้ขึ้นเพลงนะคะ วันนี้จะให้ขึ้นเพลงแรก ทีนี้ จะยังไม่ให้เป่านะคะ สัปดาห์นี้จะยังไม่ให้เป่า แต่ว่าจะให้ท่องโน้ตก่อน ท่องโน้ตและอัดคลิปส่งมาให้คุณครูนะคะ ให้ท่องโน้ตให้ถูกจังหวะ ท่องให้ถูกจังหวะ ท่องให้คล่องที่สุด ท่องโดยไม่ดูโน้ตส่งคุณครู ไม่ห้ามดูโน้ตนะ เวลาท่องให้ท่องปากเปล่าให้จำในใจเลย แล้วส่งคุณครูมานะคะ เพลงแรกที่ครูปุ้มจะสอนคือเพลงหนูมาลีนะคะเรามาดูโน้ตกันนะคะ วันนี้เราจะท่องโน้ตหนูมาลี ท่องเป็นเพลงนะไม่ใช่ท่องเฉยๆท่องเป็นเพลงนะคะ ท่องโน้ตหนูมาลี ท่องตามคุณครูก่อนจะท่องนักเรียนดูก่อน ในหนึ่งห้องเพลงจะมี4ตัวโน้ต1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 เห็นไหมคะ ในหนึ่งห้องเพลงจะมี4ตัวโน้ต ทีนี้แต่ตัวโน้ตนี่มีแค่3ตัว มันจะมีขีดอยู่เห็นไหมคะ ที่มีขีดอยู่เนี่ย เราใช้แทนโน้ตตัวแรก ทำยังไงแทนยังไงดู ตัวเนี้ยก็ต้องร้องตัวเนี้ยแล้วก็ลากมาแทน เช่น T T ลาซอน เราก็จะเป็น T ลาซอน เห็นไหมคะ อันนี้4ตัวโน้ตก็ท่องเลย ลา T T T มาตรงนี้มันมีขีดแสดงว่าตัวเนี้ยแทน เราก็ตรงนี้ลากนิดนึง T ลาลาลา ตรงนี้ก็ต้องลากลามาอีกลา ลาลาลา เห็นไหมคะ ทีเลเลนะคะอ่ะดูโน้ตตรงนี้นะ ท่องฟังครูท่องก่อนนะ ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลา ทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอนสามใหม่นะ ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลา ทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอน ในสัปดาห์นี้ครูปุ้มจะยังไม่ให้เป่า เพราะเดี๋ยวนักเรียนจะสับสนวุ่นวาย ให้ท่องอย่างเดียว อัดคลิปท่องเพลงให้ครูโดยเราจะไม่ดูเนื้อนะคะ เวลาท่องให้ครูต้องซื่อสัตย์ ห้ามดูโพยมานะ ให้ท่องให้จำขึ้นใจ เพราะถ้าเกิดนักเรียนจำขึ้นใจเมื่อไหร่ นักเรียนจะเป่าได้เลย โดยอัตโนมัติมันจะสั่งให้เราอะนิ้วเราอะไปเลยนะคะอ่ะท่องพร้อมกันกับคุณครู4รอบ 3 4 ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลาทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอน2ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลาทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอน3ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลาทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอน ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลาทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอนสุดท้ายทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลาทีเลเล ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาทีลาซอนครูขำนิดนึงเพราะว่าตากล้องครูบอกว่าครูท่องเกินนะอ้าวไม่เป็นไรท่องเกินก็ไม่เป็นไรนักเรียนหัดท่องซ้อมท่องให้เป็นจังหวะด้วยนะซ้อมท่องให้เป็นจังหวะแล้วก็ซ้อมท่องให้ถูกต้องโดยจำเนื้อได้เลยนะคะมันจะเป็นการดีเวลาเราเป่าขลุ่ยนะคะในสัปดาห์นี้เราแค่สอบท่องอัดคลิปสอบท่องมาให้คุณครูนะคะรอบเดียวพอเวลาท่องท่องรอบเดียวพอเอาดีๆเลยรอบเดียวพอนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มส่งงานดนตรีนะคะ สัปดาห์นี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ